จะให้สังเกต 3 จุดใต้ฐานกะโหลกค่ะ ตรงกลาง ด้านซ้าย และด้านขวา เราจะใช้มือประคองหน้าผาก และใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปตรงกลาง 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 ถัดมายังจุดที่ 2 ด้านซ้ายมือค่ะ อีก 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 และถัดมาจุดที่ 3 ด้านขวาค่ะ อีก 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5